ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของเฮียเจิด เจริญทรัพย์ วันที่ แปด กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ ให้ชุด สาม ตัวตัดเล่น ศูนย์สี่เจ็ด และ สองเจ็ดเก้า เจาะ ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ สองเก้า เจ็ดสอง และ เก้าเจ็ด ชุดจับวิน ศูนย์สอง สี่เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เฮียเจิด เจริญทรัพย์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ